อ่า ยินดีต้อนรับกับสหาย ดูเหมือนว่าคุณจะนั่งสบายดีในรัฐโซเวียตแห่งอเมริกาที่สร้างใหม่และรุ่งโรจน์นะ แต่ฉันก็แนะนำว่า อย่าเพิ่งนั่งสบายเกินไปล่ะ ฉันมีข่าวที่ต้องแจ้ง ทางมอสโกตอนนี้ ชื่อของคุณก็หลุดพ้นมลทินจากผู้บัญชาการระดับสูงแล้ว การสืบสวนของพวกเขาตอนนี้เหมือนจะไปเจาะจงไปที่คนทรยศยูรีดที่มีลายนิ้วมือเต็มไปหมด ในปัญหาทั้งหมดที่ผ่านมา ซึ่งจะใช้เวลาเป็นเดือนกว่าหรือจะแก้ได้ก็เถอะนะ <laughs> แต่ยังไงก็ตาม เหมือนกองกำลังของผู้ทรยศด้วยเหตุผลบางอย่าง ก็ยังดำเนินการสนับสนุนเราจัดการกองกำลังต่อต้านในหลายปีที่ผ่านมา มันทำให้ฉันสงสัยเกี่ยวกับความจริงนี้ เกี่ยวกับการกระทำของพวกนั้น ดูเหมือนว่าเขาต้องการทำให้พวกศัตรูคิดว่า เขาและหน่วยบุคคลพลังจิตยังอยู่ฝ่ายเรา ตอนนี้ท่านผู้นำโรมานอฟก็ส่งสารมาว่า เขาก็เริ่มมีท่าทีกังวลเรื่องการเป็นมหาอำนาจหนึ่งเดียวของเราดูเหมือนจะไม่ยั่งยืนเสียแล้ว พื้นที่ที่เรายึดครองได้ในมหาสงครามครั้งที่สามก็เริ่มตรวจสอบและจับตามองได้ยากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งดินแดนแม่ของเราก็เช่นกัน ตอนนี้เขตหน้าที่รับผิดชอบของท่านสหายนายพลจะอยู่ในเขตรัฐโซเวียตแห่งอเมริกา อ่า สหายนายพล ท่านมาพอดี เรามีเรื่องสักหน่อย อ่า ลูกี้ มีอะไรหรือ ผมได้รับรายงานว่าการติดต่อสื่อสารกันที่สตาลินตันถูกตัดขาดไป และมีข่าวลือว่ากำลังจะมีการก่อการลุกฮือขึ้นที่นั่น โดยมีนายพลคาเวียร์ที่ยังไม่ถูกจับเป็นตัวการ นั่นหรือ เราต้องทำการติดต่อผู้ที่รับหน้าที่ป้องกันที่นั่น สหายนายพลเดินทางไปที่นั่น แล้วทำการติดต่อพันเอกคูคอฟและเลนอฟซะ ฉันเชื่อว่าพวกเขาน่าจะมี request แน่ๆ ก็ระวังไว้ด้วยดำเนินการตรวจสอบและจัดการศัตรูหากพบเจอ ส่วนพวกเราจะคอยสังเกตสถานการณ์ และจะส่งกำลังเสริมไปช่วยหากจำเป็น
Establishing battlefield control. Stand by. Incoming transmission.
สหาย นี่คือพันเอกคูคอฟที่รับหน้าที่กองทหารรักษาการ พวกกบฏยังคงทดสอบพวกเรา แต่การยันอเมริกาของเรายังไม่สั่นคลอน เราได้ทำการควบคุมฐานปฏิบัติการของพวกมันได้อย่างสมบูรณ์ที่เพนตากอนความเป็นผู้นำแห่งทำเนียบขาว ตอนนี้อยู่ภายใต้ธงของโซเวียตแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงก่อน การติดต่อของเราถูกตัดขาดจากฐานอเมริกาที่นี่ เราควรสืบสวนที่นี่ ก่อนที่พวกกบฏจะใช้โอกาสชิงความได้เปรียบจากสถานการณ์นี้
Battle control online. New mission objective received.
The journey continues.
อาจจะ
Annihilate.
Ten minutes remain.
อะไรเนี่ยอ่ามี wave ของวอลครับกำลังมาที่ทางอ่าเพนตา ทางสตาลินก่อน
Reading meter.
โอ้ชิบเป่งละ โอเค เราต้องจัดการนะเตรียมอ่าสองปีแล้วสินะ หลังจากมหาสงครามโลกครั้งที่สามหลังจากที่เราจัดการกับพวกจีนไปได้แล้วก็กลับมาที่ Soviet States อเม State อเมริกา มา ตอนนี้เราก็ได้รับรายงานว่าพวกกบฏอเมริกาตอนนี้ก็จะจะทำการโต้กลับที่นี่อีกครั้งหนึ่งละ แล้วก็มารับแล้วก็ได้รับรับรายงานจากครูคอที่กำลังกำลังป้องกันอยู่ที่เพนตากอนนะครับ แล้วก็ต้องมาจัดการงานกันหน่อย อืม โอเค intro ตัวแป๊บนึง กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ วันนี้เราก็มาต่อกันกับ Metal Omega สามจุดสามจุดหก กับ Storyline Project กันต่อนะครับ อ่า ใช่แล้ว ตอนนี้เราอยู่กันใน Act สอง กันนะครับ มา ก็หลังจากที่เราจบมหาสงคราม หลังจากที่เราจบ Act แรกที่เป็นมหาสงครามครั้งที่สามกันไปนะครับ ก็ เราอยู่กันในภารกิจ The Raven นะครับ ในระดับในระดับ Metal เราอยู่กันที่ สตาลินกอน อ่าแต่เดิมมันชื่อว่าเพนตากอนนะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสตาลินกอนนะครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับโจโจเซฟสตาลินผู้นำคนก่อนของเรานะครับ โดยเราอยู่กันที่ Soviet State อเมริกานะครับ ซึ่งซึ่งแม่งเปลี่ยนชื่อได้ซะแบบว่า cringe ชิบหายเลย แม่งโซเวียต อ่าสหสหภาพโซเวียตอเมริกา ซึ่งตอนนี้นี่ก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของโซเวียตเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ก็กองทัพอเมริกาตอนนี้ก็แบบว่าถอยร่นกันออกไปหมดแล้ว ตอนนี้เราเราแบบว่าเป็นอ่า เอส เอส เอ แฟงนะครับ เรียกคำย่อ Soviet State อเมริกา อ่ะซึ่งในภารกิจนี้นี่คือเราได้รับข้อความว่ากองตอนนี้กองทัพกบฏของฝ่ายอเมริกาจาก อ่าเราได้รับรายงานจากครูคอฟว่า อ่า ตอนนี้นี่เหมือนจะได้ยินข่าวลือว่ากำลังมีการโต้กลับกันอยู่ที่ ที่เพนตากอน ที่สตาลินกอนโดยกองทัพกบฏของอเมริกานะครับอเมริกาที่ยังหลงเหลืออยู่ เราจึงนำนำกองทัพมาตรวจสอบที่นี่นะครับ มาก่อนอื่นเราต้องทำการติดต่อ
Ready, comrade.
ทำเนียบขาวกัน
Excellent.
ตอนนี้เนี่ยแบบว่าเพนตากอนตอนนี้แบบว่าครูคอฟทำการคุมอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็คอยทำการวางแนวป้องกันไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว โดยภารกิจแรกของเราคือทำการตรวจสอบไอ้จุดที่แบบว่า communication base โดนตัดทิ้งไปนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะอาจจะโดนพวก ally นี่ยึดไปแล้ว เราเลยต้องไปสำรวจกันสักหน่อยนะครับ
On my way.
Annihilate.
มา ยกทัพไป เดี๋ยวเราไปติดต่อติดต่อทำเนียบขาวแป๊บนึง สังเกตได้ว่าตอนนี้นี่เราตอนนี้ Psychic Breaker ตอนนี้แบบว่าใช้โดนพังไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้ทำไม มาเดี๋ยวเราไปติดต่อ
It is day of judgment.
White House แป๊บนึง
Take 'em.
มาทำการติดต่อหน่อยแป๊บนึงเราได้ทำการเชื่อมต่อต่อการติดสื่อสารที่ฐานแนวหน้าที่สะพานแล้วก็เราทำการซ่อมสะพาน
Armageddon is here.
มาทำทำทำการติดต่อ White House แล้ว
Incoming transmission.
สหาย นี่คือเลสนอฟกองทหารรักษาการแห่งทำเนียบขาว ยินดีที่ได้ยิน ข้าได้ส่งหน่วยสอดแนมไปก่อนหน้านี้แล้ว พวกนั้นยังไม่รายงานอะไรกลับมาเลย ระวังตัวด้วย
Soviet power
อืม โอเคเลนนอฟก็รายงานมาว่าพี่แกนี่ทำการส่ง scout ไปแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการตอบกลับกลับมา ก็เหมือนจะมีประเด็นละ
It is day of judgment.
เอาละก่อนอื่นแล้วก็ผมส่งไท Tinker ไปแค่ตัวเดียวพอแล้วกัน ที่เหลือมาป้องกันตรงนี้เลย เพราะตอนนี้เราผมมั่นใจได้เลยว่าน่าจะมีปัญหา มา Tinker นำไป เราต้องทำการป้องกันทำเนียบขาวด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึง มา อันนี้น่าจะรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาไปดิน้ำมันพวกของ Allied มาทำการยึดฐานเอาเพื่อนของเราไปแล้วต้องจัดการอะไรมันออกไป
Objective complete.
มาภารกิจสำเร็จเรียบร้อยทำการวิ่งไปโจมตีแต่ว่ามันมีมันมี Tesla Coil เดียวละ เอาละพวกพวก Rebel ได้ทำการแบบว่าทำการโต้กลับแล้ว เราต้องทำการเตรียมตัวรับมือ ไม่ดิ intel ของเราแบบว่ามีข้อผิดพลาด ข้อมูลเราผิดพลาด อ่ามันทำลายสะพานตัดการการเชื่อมต่อเราแล้ว แต่ไม่เป็นไรแค่ Task Force นี้ก็จะช่วยป้องกันป้องกันเพื่อนให้เราได้แล้วล่ะ มา ซึ่งแน่นอนว่าภารกิจต่อไปของเราคือทำการป้องกันเพนตากอนสตาลินกอนแล้วก็ White House นะครับ เราต้องทำการ วางกำลังเสริมให้กับ White House เดี๋ยวนี้เลย เราจะทำการติดต่อหน่วยกำลังเสริมมายังแนวหน้า อ่าเดี๋ยวนะมัน bug เลยเนี่ย
Timer started.
อ่ะไอเชียนี่แม่งวางถังน้ำมันไว้อีก มากำลังส่ง backup มา รอแป๊บนึง มาให้การควบคุมเราสักทีดิ โอ้มันบุกมาทางโอ้มันบุกมาหลายทางเลยเว้ย
New construction options.
มาก่อนเลยแล้วก็ spam Wolf Hound มาก่อนเลย มากันไปตรงนี้ มาตอนนี้แบบว่าอาร์เซนอลของเราตอนนี้แบบว่า ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้แบบว่าคอมมูเทคอมมูของเราแบบว่ายังไม่ยังไม่กลับมา ตอนนี้ไอ้รถเทอร์เทียนก็กลับมาเรียบร้อยแล้วผมผมอ่านไม่ทันเลย ตอนนี้เราไม่สามารถสร้างสร้างฐานได้ใกล้ๆ White House ก็เราต้องใช้ Task Force ตรงนี้ ตอนนี้เราตอนนี้ ตอนนี้ Tesla Trooper ก็ถูกแทนที่ด้วย Shock Trooper นะครับ มา unit ที่ดีกว่า Tesla Trooper ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ดีดีกว่าอยู่แล้วนะ เออ เอา Tinker เดี๋ยวมึงถอยมาก่อน อ่าเราสามารถส่งกำลังเสริมไปช่วยได้ไหม Apocalypse Tank ช่วยช่วย tank tank หน่อย มาเราสามารถเราสามารถใช้วิธีนี้ในการป้องกันบ้านเราได้ ฉันจะบอกว่าเราส่งกำลังเสริมไปไม่ได้แต่เราน่าจะส่ง Wolf Hound ไปช่วยได้แล้วเนาะ อ่าโรงแรมเราอยู่ตรงนี้ เราสามารถทำการใช้ Elite
Reinforcements have arrived.
ได้เราเสริมมาเพิ่ม อ่าโอเคแค่นี้น่าจะพอพอช่วยเราได้อยู่ ตรงนี้มาช่วยกันกันฐานให้เลสนอมหน่อยแล้วกันมาเนี่ย จงพลมาช่วยตรงนี้ให้หมด ตอนนี้ตอนนี้เราเพื่อเพื่อเราปล่อยเซิร์ฟไปได้เลย เพื่อเราดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้ กันกันกันหน้าไว้ มาคนนี้คอยคุมคอยคุมตรงนี้ไว้ ทิ้งอ่าพวกรถถังพวกนี้มากันมากันไปตรงนี้เลย เราต้องรอรอกำลังเสริมประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งตอนไม่รู้ ยี่สิบ นาทีป่ะนะผมลืมดู แต่ตอนนี้มันเหลือประมาณอีก สิบสี่ นาทีแล้ว อ่าโอเคเคลื่อนเคลื่อนโดนเคลื่อนโดนหลายทางเลยเว้ย
Ready. Unit lost. Unit ready. Unit
เดี๋ยวขอ conscript เข้าตึกตรงนี้ด้วย น่าจะมีพอน่าจะมีคนล้มคนล้มโดดมาตรงนี้ พวก rebel ได้ทำการกลางอ่ากลาง shipyard อยู่ตรงนี้
Unit ready.
มันน่าจะใช้กองเรือในการโจมตีเรา มาตอนนี้ตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยให้เลนนอนนี่รับกรรมไปก่อนแล้วกัน เราก็แปลว่าช่วยเท่าที่ช่วยได้ มาไต้ฝุ่นมาช่วยตรงนี้หน่อย
Unit ready.
ไม่รู้ตรงนี้จะโดน ไม่รู้ตรงนี้จะโดนนะ ตอนนี้ shipyard มาได้ได้มาแล้ว มาบุคคลก็แคมป์ตรงนี้ไว้ แล้วก็ขอ repair โดรนมามากันไว้ตรงนี้ด้วย
Unit promoted.
โอ้ย ต้องระวังอะไรกับ trooper ไว้ อ่า เราสามารถส่งอะไรมาช่วยได้บ้างเนี่ย พอตอนนี้รู้สึกแบบว่าโดนโดนมันถมมาก แต่เรายังพอมี Iron Curtain ในในการช่วยช่วยป้องกันบ้านเราได้อยู่
Backbone of the
เออเดี๋ยวนะเหมือนเหมือนผมเห็นฮอมันวิ่งมาตรงนี้
Are under our flag.
โอเค เราก็ช่วยช่วยป้องกัน production ของของเลสนอมให้หน่อยแล้วกัน
Unit lost.
อ่าโอเค งั้นส่งวูฟเฟิร์ดไปช่วยตรงนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ ส่งไปสักกลุ่มหนึ่งน่าจะพอช่วยงานได้
Building.
เรามี shock trooper มา shock trooper มาช่วยป้องกันตรงนี้หน่อย ไอไอเลสนอมกับไอบักเลสนอมกับกูพร้อมนี่มึงวางฐานมันไว้ทั่วเลยให้ตายเถอะ ตอนนี้ก็โดน แต่ก็ไม่น่าจะหนักอะไรเท่าไหร่ ตอนนี้ใต้ฝุ่นตอนนี้ก็สามารถสามารถกดโหมดเทสลาได้แล้ว
เราต้องสู้และยืนยันแล้วเจ้าจะได้เป็นฮีโร่แห่งแผ่นดินมา
กำลังเสริมของเรามาถึงแล้ว มีโบรโตมา มา มาช่วยกันตรงนี้เลย เราแค่กันรอบๆก็พอแล้ว
Unit lost.
มาครูคอแบบว่าส่งเสียงเสียงเชียร์ให้เรา ใช้ Disruptor ใส่ศัตรูได้ มา
Construction complete.
ก็สามารถแบบว่าจัดการจัดการทำลายพลทางอากาศได้ มาตัดเลือดมันหน่อย
Ready. Our base is under
ทุกคนมามาช่วยป้องกันตรงนี้ อ่า ตรงนี้โดน อ่าเดี๋ยว
Ten minutes remaining.
อะไรเนี่ย อ่า มี wave ของวอลครับกำลังมาที่ทาง อ่า เพนตาทางสตาลินก่อน เออชิปเป่งละ โอเค เราต้องจัดการนะเตรียม Flak Cannon ไว้ เต็ม Flak Cannon ไว้ โอ้โห มันบินมาเพียบเลย
Unit lost.
แล้วตรงนี้บ้านละเพื่อนเราก็โดนให้ตายเถอะ อ่า Flak Trooper มาดักรอไปตรงนี้เลย มันวิ่งเข้ามามึงโดนมึงเสร็จกูอะ เออเดี๋ยว โอเค ต้องน่าจะต้องไอ้เพนตากอนโดนโจมตีโอ้ย โอเค แต่ตอนนี้เราแต่
ตราบเท่าที่เรายังอยู่หัวใจแห่งกองทัพแดงจะไม่มีวันพัก
เลนอฟส่งขวัญกำลังใจ อืม
Unit lost.
โอ้โห แม่ง แต่อย่างที่ว่าแหละวิศวกรของโซเวียตนี่วางถังน้ำมันไว้เพียบเลยด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง
Our base is under attack.
อ๋อแต่ทางนี้โอ้แต่ตรงนี้โดนเริ่มโดนเจาะแล้ว Shock Trooper ไปเสริมตรงนี้หน่อย อ่าคอนเซเลเตอร์มาเยอะๆเลย โอ้โห cover ไว้ cover ตรงนี้ไว้
Unit lost. Unit ready. Unit ready.
อืม โอเค ไป area guard ไปตรงนี้ก่อน
Our base is under attack.
อ่า อีกประมาณเจ็ดนาที รอไป รอยาวๆ อ่า ตรง ตรงเพื่อนฐานเลนออฟจะไหวไหม
Unit ready. Unit lost.
วูฟูคอยป้องคอยคอยป้องกันไว้แนวป้องกันไว้ อ่า beacon ตอนนี้พังมาได้ไหม รู้สึกว่าแบบว่ามันเห็นไว้ไว้แบบนั้นพังๆแม่งไม่กล้าแม่งไม่กล้าปล่อยให้แม่งอยู่วะพังแม่งไว้ก่อน ไม่รู้มันซ่อมได้หรือเปล่านะ แต่น่าจะไม่ได้ งั้นกูชิงพังก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวไม่มีเรื่องอัปมงคลเกิดขึ้นมา
Structure abandoned.
ตุ้ม
Unit lost. Our base is under attack. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
อืมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้โดน ชิบหายละตรงนี้โดน
Building.
อ่ามา overcharge ไป
Select target.
แต่ damage
Insufficient funds. Repairing. Our base is under attack.
อ่าตรงนี้ทางนี้ยังไหวบ่
Our base is under attack.
ทางนี้ทางนี้ก็โดนโจมตีโอ้ย โอ้โหแม่ทางนี้แม่งมาเพียบเลย โอเค ขอ Desolator ด่วนๆเลย
Unit lost.
แม่งโรงน้ำมันไข่บ้านโรงน้ำ อ่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บ้านไข่บึ้มอีกวะ
Construction complete.
โอ้โหเฮียตรงนี้เพียบเลย โอเคกูต้องการอ่าคอปเตอร์มาป้องกันทางนี้ด่วน
Five minutes remain.
ๆโอ้ย ตายสิ มาไอ้รถเกิดเหตุไม่ได้อีก
Unit lost.
โอ้โห มา
Unit lost.
อ่าไอ้ตายสิ แม่ง
Our base is under attack.
พังบ้านตรงนี้อีก
Repairing.
หายละ
Unit ready. Our base is under attack.
อ้อแม่งเอ้ยเอ็มซี โอ้โห แม่งพังบ้านผมเรียบเลย ไอ้เชี่ยนี่เอ้ย โอเคแต่สี่นาทีป้องกันไว้ โอ้โห แม่งพังกันยับเลยไอ้เชี่ยนี่ ไอ้นาวาซิลมันนี่ โอ้โห บ้านบึ้มหมดเลย
Four minutes remaining.
เละเทะมาก โอเค แกแต่กันแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะ
Unit lost.
Unit ready.
แต่รู้สึกว่า เอ้ย แต่รอบนี้มันมันเอาไอ้ Riot Trooper มันเยอะอยู่นะเนี่ย
Our base is
พูดตรงๆ
Unit lost.
โอ้โห ทางนี้ก็โดน
Repairing. Unit lost.
หายแล้ว โอเค แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มกันไม่อยู่แล้ว มันเริ่มมากันเยอะเรื่อยๆแล้วตอนนี้ มา โอ้โห แต่ Riot Trooper แม่งถึงเว้ย
Base is under attack. Unit lost. Three minutes remain.
อ่าเพนตากอนโดนโจมตีอีกแล้ว อ้อย อ้อย ไหวโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเยอะแม่งเยอะ โห ทางนี้ก็โดน อ๋อเชียร์ละ ทางนี้ก็โดน โอเค ที่เหลือตอนนี้ไปแคมป์ไปตรงนี้หมดเลย แล้วก็ขอ Desolator มาเยอะๆเลยด้วย อันนี้มาเนี่ย โอเค งั้นมาแคมป์แคมป์ตรงนี้ให้หมด โอ้โห แต่ว่า Riot Trooper ไม่ยิงโคตรแรงเลย
Repairing.
เพนตากอนโดนโจมตีเอ้ยชิบหายละ
Unit ready.
โอเค จัดการไอ้พวกอ่าซิสเดย์ก่อน
Two minutes remain.
อีกสองนาที ทำไมมัน โอ้โห มันบุกแม่งรอบนี้มันบุกโหดนะเนี่ย
Our base is under attack. Unit lost.
เพื่อนเอ่อจะว่าไปผ่านผ่านเลนน้อมแม่งไฟฟ้าดับให้ตายเถอะ เพื่อนกูไหวไหมเพื่อน ไวเฮาโดนโจมตีอีกแล้ว โอ้ย ไหวแม่งเอ้ย เพนเพนตากอนแม่งก็โดนโจมตีอีก โอ้โห แม่งเอ้ยโดนหลายทางจังวะ
Our base is under attack.
โอ้ย ห่างๆอยู่เนี่ย
Under attack. One minute remain.
มามาอีกหนึ่งนาที
Unit lost.
มาบ้านกูตอนนี้เป็นไงบ้าง บ้านแตกหาย
Unit lost.
ชิบหายแล้วบ้านแตก
Structure sold.
อ้อยแม่งเอ้ย
Unit lost.
โอเค ไอ้พวกนี้มึงเอานี่ไป
Unit lost.
เป็นตะคอนโดนโจมตีเหี้ย โอเค ทางนี้เป็นไงบ้าง โอเคฐานเลนฐานเลนน้อมก็โดนบึ้มไปแล้ว ฐานภูเขาตอนนี้ก็แบบว่า โอ้โห เกือบเละ คือแบบว่ามึงวางถังน้ำมันไว้ทั่วฐานทำไมก็ไม่รู้ กูกูสงสัยแม่งจริงเลย
Objective complete.
มาแต่อย่างน้อยก็ objective complete มากันไว้ได้ มาอย่างน้อยก็กันไว้ได้แล้วนะ
Reinforcements have arrived.
มากำลังเสริมของเรามาถึงแล้ว มา กำลังกำลังจากเลนโมมาถึงมาช่วยเราเรียบร้อย มา เอ่อ อย่างน้อยก็แบบว่าพอจัดการได้ เอ๊มันมีอีกา เอ๊เดี๋ยวนะจะว่าไปแถวนี้มันมีอีกาด้วยเหรอเนี่ย
Unit lost.
อ่า สัญญาณดับ อ่า พูดสหาย ตอนนี้แบบกำลังเสริมมา มาจัดการพวกกบฏเรียบร้อยแล้ว สหาย บอดตอบด้วย เกิดที่อะไรขึ้น
Good to see inside your mind, General.
อ่า โอเค